สวัสดีครับ AIS Play ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ รับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพไทยลีกสอง แมตช์เดย์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมเกมคู่สำคัญครับ ระหว่างตราด เอฟ ซี พบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ มีคุณสรัญยูนรากุลรัศมี และผมวิรวิทย์เจริญเชื้อรับหน้าที่บรรยายเกมนะครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ เป็นตราดนะครับ
ตาอัวเฟเรล่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับตอนนี้ ยิงไปแล้วสิบห้าประตูในฤดูกาลนี้ครับ
เปิดของตาอูเฟเรราครับโดนสกัดแล้วยิงซ้ำของพรปรีชาหูยลูกมันมีฉลับพื้นครับแล้วเกือบจะพุ่งเข้าเหมือนกันครับ
อีกชุดหนึ่งของตราดนะครับไม่ต้องจับเลยครับกดด้วยซ้ายแต่ว่ายังไปเข้ามือของบุญเกียรติ
บอลยังเข้าทางอุทัยธานีครับเติมต่อขึ้นมาสตีเฟนลองจิวพื้นที่มีลองจิวเข้ามาแล้วครับลองจิวได้ยิงลูกนี้ต้องปัดเลยครับยังดีไม่มีตัวซ้ำ
โอ้โหสตีเฟนลองจิวครับได้ปั่นไซส์ก้อยตรงนี้โอ้โหบอลกระดอนพื้นนะครับสุภวัฒน์ต้องปัดทิ้งเลยครับ จี้เข้าหาแล้วลองปั่นเลยครับเนี่ยจะ
สุภาพรสุภาพร ตักโด่งมานิดนึงสราวุธยังเข้ากรอบได้หักมาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้ออกไปเองเลยครับโมเมนต์เอสซาม
ดูครับแลบมาตรงนี้แล้วแตะบอลเกี่ยวเข้าในมีเวลาเยอะมากแล้วมีพื้นที่ไหลให้โมเมนต์เอสซามโอ้โห
ยังไปต่อ เอาละครับอัลโดโซอาเรส จะได้เปิดขึ้นมาหรือเปล่า คืนกลับมาอีกที ตรงนี้ก็ยังคงต้องดวลตรงนี้เลยครับ ให้มาตาอัวตาอัวเฟเรรา โดนแซะโดนแซะแล้วสุดท้ายเป็นตาอัวครับไปฟาวจังหวะนี้
แค่เก็บไปสองคนเลยครับตาอัวจังหวะที่ไปชนผู้เล่นของอุทัยธานี ตรงนี้เนี่ยเอาชนะมาได้ก่อนนะครับแล้วเจอกับนวมินทร์นี่โอ้โหชนกระแทกนวมินทร์ปลิวเลยครับ
ไปต่อครับแล้วให้ตรงนี้จิรพงษ์รักสงครามได้โอกาสลองยิงไกลบอลฉลับโอ้โห ได้ลุ้นเลยครับ
มีบอลกระดอนพื้นด้วยบุญเกียรตินี่ต้องพุ่งไปเช็คเลยเนี่ยครับ ทิศทางที่ออกจากเท้าเนี่ยเหมือนจะไม่ตรงนะครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วเป็นนรงค์ครับเปิดขึ้นมาเอ้าติดยังเคลียร์กันไม่ขาดสุดท้ายโดนใคร โดนใคร น่าจะเป็นลูกตั้งเตะแล้วครับแบบนี้
แฮนด์บอลด้วยหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูตรงนี้ชัดๆกันอีกทีหนึ่ง จังหวะเนี่ยครับอาจจะเป่าตรงบินเนอร์ลิเก้ที่ไปแฮนด์บอลเลยครับ
เป็นงานที่น่าจะต้องรับมืออีกครั้งเลยครับของบุญเกียรติ เปิด เปิดตรงนี้บุญเกียรติออกมาตัดเอ้าไม่ดีแล้วไม่ดีแต่สุดท้ายยิงไม่เข้าครับ ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับตราด
ยิงเข้าไปครับดูกันอีกทีครับออกมาตรงนี้โอ้โหปัดไม่ถึงครับแล้วดีว่าบอลมันกระดอนลึกไปหน่อยไม่งั้นตาอัวเนี่ยได้ง้างยิงแน่ครับ เนี่ยครับโอ้โหออกมาแล้วไม่เจอบอลครับ ลูกเปิดเนี่ยส่วนใหญ่จะโยนไปเสาสองนะครับ
เปิดอีกทีของพรปรีชาคนี้ ไม่โดนศีรษะของผู้เล่นตราดครับแต่ยังมีตาอัวครับตามเก็บได้ ตาอัวยังรอแล้วเปิดขึ้นไปใหม่เปิดไปคาตาโนะมงชงเอ้าเรียบร้อยเลยครับแบบนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ตราดขึ้นนำอุทัยธานีครับจากการมงของฮิโรมิชิคาตาโนะครับ
โอ้โหมารออยู่ตรงนี้แล้วโหม่งเข้าไปง่ายๆเลยครับ มาดู ตาอัวเนี่ยไปรอรับโอ้โหโยนโค้งมาไม่มีใครเฝ้าเขาเลยครับคาตาโนะตั้งแต่จังหวะที่ตาอัวรับบอลมาเห็นคาตาโนะว่างแล้วเปิดยกมาเสาสองโอ้โหโหม่งช่องนั้นมีช่องเดียวเลยครับ น้ำหนักไม่ได้แรงมากนะครับแต่คุมทิศทางได้ดีมากครับคาตาโนะทำให้บุญญเกียรติเนี่ยพุ่งไม่ถึงนะครับ
วัฒนา ให้เข้ามาอีกทีเคนโตะนากาซากิเคนโตะไหลเข้ามาในกรอบเขตโทษมีโอกาสแล้วโอ้โหมุมมันน้อยไปหน่อยครับของกิติศักดิ์พุทธจันทร์
ไม่ตรงกรอบนะครับ ดูเคนโตะเนี่ยให้มาเห็นขยับนะครับ ต่ออยากพยายามตวัดยิงที่เสาแรกนะครับ
เลือกเล่นสั้นเลยครับแล้วดีดต่อขึ้นมาให้กับตาอัวตาอัวยิงโอ้โห ได้ลุ้นเนี่ยครับลูกยิงของตาอัวฟอเรร่า
โอ้โหลูกยิงของตาโอนี่ได้ลุ้นสุดๆเลยครับในครึ่งหลังตวัดยิงเลยครับโอ้โห
ให้เข้ามา แล้วเป็นเอสซามยังใช้ความแข็งแกร่งไปต่อได้ครับเอสซามมีตัวขึ้นไปแล้วบอโนโซอาเรสขึ้นไป ต้องหลบก่อนเอสซามเอสซามแล้วชนะมาเอาเลยครับตราด ไปอัดเข้าไปได้เตะมุมครับ
โอ้โหลุยมันจริงๆครับโมเมนต์เอสซามนี่กระตุ้นแฟนบอลซะหน่อยครับ โอ้ลุยมาแล้วก็มีสองสามคนเข้ามาเบียดพยายามกระแทกเอาบอลจากเขานะครับ แล้วก็มั่นใจด้วยครับไม่ได้ให้เพื่อนที่ทำทางไว้แล้วลากไปเองเนี่ยครับ หลบสองหลบสามมาแล้วก็เปิดไปติดเรียกลูกเตะมุมให้กับทีมได้ครับ
เหมือนมันเลยกิติศักดิ์พุทธจันทร์ไปด้วยนะครับ พรปรีชาพยายามพลิกพลิกเอาแล้วไปเสียเหลี่ยมสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์ครับแล้วโดนเหลืองเลยครับพรปรีชา
แล้วนี่จะเป็นใบเหลืองที่สี่ของพรปรีชาจารุนัยนะครับนัดหน้าโดนแบนครับ โอ้แล้วเป็นเกมสำคัญที่ตราดต้องไปเยือนนครปฐมด้วยนะครับเนี่ย
หลอกแล้วเลือกยิงลูกนี้ต้องปัดเลยครับโอ้โหสุภวัฒน์ครับ ถึงมือของสุภวัฒน์เหมือนกันครับ
ดูเป็นภัทรพลนะครับที่ปั่นเข้ามาเนี่ยเนี่ยครับ ปั่นลูกนี้โอ้โหสุภวัฒน์เซฟอีกแล้วครับเป็นสองเซฟที่เซฟใส่ลูกยิงของภัทรพลนะครับ
เปิดบอลยาวมาก็ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อ้าวแต่ยังไม่ขาดนะครับสุดท้ายยังไม่ขาดภัทรพลภัทรพลเปิดยาวได้โมงโอ้โห ลูกนี้เกือบไปครับ
ใกล้เคียงที่สุดของอุทัยธานีแล้วครับภัทรพลตามมาเก็บบอลแล้วเปิดเข้ามาเลยครับโอ้กิติศักดิ์ ถูกสะบัดครับ
เอาบอลลงได้เอาบอลลงแล้วโอ้โหจะสับไกลยิงตรงนี้ยังติดครับอีกทีจิรพงศ์จิรพงศ์แหวกเข้ากรอบได้จิรพงศ์ลองยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับตราด เอฟซี ครับ ขึ้นนำอุทัยธานีครับ
หรือว่าเติมขึ้นมาตรงนี้ครับแต่หลบหนีมาอุดลากเป็นมิดฟิลด์แล้วยิงเป็นกองหน้าแต่ตัวเองเล่นกองหลังนะครับเนี่ยโอ้โห สุดจริงๆครับลูกนี้เนี่ยแตะหนีเคนโตมาลากมาเรื่อยๆเนติพงษ์จะบล็อกก็ไม่ทันครับ ยิงยัดไปเลยครับผ่านมือบุญญาเกียรติเข้าไปครับ โอ้โหสุดยอดครับเปลี่ยนตัวอยู่นะครับสำหรับตราด เอฟ ซี
ลุยมา ฝากขึ้นมาตรงนี้แล้วพิงพยายามจะพิงของเอสซามแล้วจะไปเองบาโดเก็บไปได้แล้วกลายเป็นเสียฟาวล์ตราด
นี่ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับจังหวะฟาวล์อยู่แล้วเนี่ยแต่ไปม้วนไปม้วนมาแล้วก็เจตนาเตะทิ้งถึงแม้ว่าจะไปยกมือไหว้โค้ชโดก็ตามเอ้า แล้วมีประตูครับ
ตัดกลับมาอีกทีกลายเป็นประตูตีไข่แตกของอุทัยธานีไปแล้วครับ
เดี๋ยวดูครับบอลเริ่มจากบินเนอร์ตักมาแล้วมีหม่งเช็ด ม้วนกลับมายิงโอ้โหไม่ใช่บินเนอร์ครับ เป็นทางด้านของนนทพัฒน์นาคสวัสดิ์ครับ ยิงโอ้สวยเลยครับลูกนี้เอาเลยครับหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับ
เปิดบอลยาวขึ้นมาในกรอบเขตโทษเอ้าบอลตกตรงนี้เราจะยิงหน้ากรอบครับสุดท้ายเข้ามือของสุภวัฒน์ศรีโนไทย
โอ้ลูกยิงของเคนโตะแล้วจบตรงนี้เลยครับ โอ้โหเกือบมีดราม่าช่วงท้ายเหมือนกันครับ
แล้วสุดท้ายเป็นตราดครับเก็บสามคะแนนเหนืออุทัยธานีครับสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพไทยลีกสองวันนี้ครับคุณสรัญยูนรากุลรัศมีผมวิรวิทย์เจริญเชื้อลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ